สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมให้กำลังใจทุกท่านที่ไปอยู่ต่างประเทศและทำงานต่างประเทศครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาครับผมสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาลงคลิปช่วงบ่ายคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดในวันหยุดครับพี่น้อง ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาคลิปก่อนอื่นก็อย่าลืมครับพรุ่งนี้ครับนี่ครับลาน้อยปล่อยเพลงพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบแปด อย่าลืมไปเชียร์ไปกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจคอมเมนต์เยอะๆให้กำลังใจลูกสาวเยอะๆครับน้องเพื่อให้ติดหนึ่งมาแรงอย่าให้ลูกสาวของเฮานาลาครับไปให้กำลังใจคือเก่าตามสไตล์คนรักน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องหลายๆท่านครับพี่น้องเจอคลิปแล้วกระทั่งแม้กระทั่งคอมเมนต์หลายๆอย่างที่พวกเราได้พบได้ฟังได้เจอหรือได้อ่านเจอครับหลายท่านบอกว่าหลาน้อยมีคุณสมบัติในการช่วยเหลือบอสโจ มีคุณสมบัติในอนาคตกำลังศึกษาช่วยบอสโจ ว่าจะสามารถช่วยดูบริหารวงของคุณพ่อในอนาคตต่อไปเป็นไปได้ไหมหลายๆท่านครับถามว่าหลาน้อยในอนาคตสีสามารถซอยเบิงซอยแง่งซอย ควบคุมการบริหารวงของบอสโจได้หรือไม่อะไรยังไงหลายๆท่านเจอเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ว่าหลาน้อยสีซอยได้บอความรู้ความสามารถสีเป็นได้บอทุกท่านเชื่อไหมครับผมขออนุญาตพูดในมุมมองและวิเคราะห์ในมุมมองของช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดที่ทุกท่านชอบให้ผมหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดไปวิเคราะห์หลายๆท่านตั้งคำถามที่ผมพูดมาเบื้องต้นครับตั้งว่าหลาน้อยสีสามารถเฮ็ดได้บ่คุณเชื่อไหม คุณเชื่อไหมฟังดีๆคุณเชื่อไหมว่าณตอนนี้หลาน้อยได้ฝึกงานหรือปฏิบัติจริงมาหลายสนามแล้ว โดยเฉพาะเหตุการณ์เมื่อคืนผมเชื่อเลยว่าถ้าหลายๆท่าน ดูหรือเชียร์ทั่วไปไม่ได้คิดอะไรมากก็ไม่มีอะไรหลาน้อยก็พูดออกช่องว่าวันนี้หลาน้อยอยู่หอดเตยล่าแม่นบ่นี่คือสิ่งที่หลาน้อยเว้าหลายๆท่านก็บ่ได้คิดว่านี่คือในฐานะศิลปินนี่คือในฐานะนักร้องอยู่ในวงทั่วไป แต่คุณเชื่อไหมว่าคุณลองคิดดีๆนะ เมื่อคืนใครไม่อยู่บอสโจไม่อยู่สอง ถ้าบอสโจไม่อยู่อะไรจะเกิดขึ้นถูกต้องไหมสามหลาน้อยมีอิทธิพลต่อวงสาวน้อยมากน้อยเพียงใดลองวิเคราะห์ข้อนี้เบิ่ง ถ้าบอสโจไม่อยู่ หลาน้อยไม่อยู่อะไรจะเกิดขึ้นประโยคคำถามข้อแรกแม่นบ่ นั่นคืออย่างน้อยเจ้าภาพเริ่มมองแล้วไม่ถูกต้องแล้ว เพราะว่าวงสาวน้อยณตอนนี้ต้องยอมรับว่าต้องมีบอสโจและหลาน้อย แต่ถ้าไม่มีบอสโจหลาน้อยก็ต้องอยู่ นี่ข้อที่ผมสิบอกพี่น้องเฮาคิดเริ่มคิดตามผมเบิงว่าเหตุการณ์เมื่อวานหลายๆท่านไม่คิดอะไรมากที่หลาน้อยบอกว่าสิขึ้นฉากสิอยู่ฮอดเต้ยล่านั่นแหละสิ่งที่หลาน้อยทำแล้วแต่หลาน้อยบ่เว้าเด็กคนนี้มีความรู้ความสามารถแต่ไม่ค่อยพูด ถ้าหลาน้อยบอกว่าพ่อไปเลยเดี๋ยวหลาน้อยเบิ่งแทน คำพูดคำนี้หลายๆคนอาจไม่พอใจหรือออกมาดิ้นว่าเอ้ยคุณเป็นใครใช้ว่าจะดูแลแทนพ่อตอนพ่อไม่อยู่หลาน้อยบ่เว้านี่คือวุฒิภาวะที่ผมมองเห็นของจริงของแท้หลาน้อยบ่ธรรมดาหลาน้อยแค่เอ่ยว่าหลาน้อยสิอยู่ฮอดเตยล่านั่นแหละคือความรับผิดชอบ นี่แหละคือความคิดของเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาหลาน้อยแค่พูดแค่นี้ผมก็มองออกเลยว่านี่คือในวันที่พ่อไม่อยู่หลาน้อยก็พร้อมที่จะทำงานและเบิงและแง่งซอยพอทันทีและอย่างน้อยพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพสบายใจอย่างน้อยหลาน้อยก็อยู่นี่ไง ผมถึงบอกว่าหลาน้อยความคิด หลาน้อยนางสิบ่เว้าออกสื่อดอกและหลาน้อยสิปฏิบัติให้เห็นแต่ถ้าคุณมองและติดตามนิสัยใจคอนั่นแหละหลาน้อยอยู่เบิงวงซอยพอผมสิว่าตรงนี้ละไม่รู้ว่าหลายท่านจะคิดเหมือนผมไหม แต่สำหรับช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดหรือผมเนี่ยเป็นคนชอบสังเกตและชอบวิเคราะห์ผมว่านี่แหละนี่วุฒิภาวะความเป็นผู้นำ วันที่พ่อไม่อยู่บ่แม่นเจ้าของห้องแล้ว ปล่อยคอนเสิร์ตแล้วกลับเมื่อนอนบ่แม่นถูกต้องบ่นี่คือในวันที่พ่อไม่อยู่หลาน้อยก็พร้อมที่จะดูแลวง อยู่เพื่ออะไรลองคิดเอาถ้าหลาน้อยไม่อยู่เหตุการณ์จะมีอะไรเกิดขึ้นนี่แหละเขาเรียกการทำหน้าที่ในวันที่พ่อไม่อยู่ความคิดความอ่านแต่หลาบ่เคยเว้า ถ้าเราว่าอ่ะพ่อไปเลยเดี๋ยวหลาบริหารแทนคนก็จะบอกเฮ้ยคุณพูดขนาดนี้เลยดราม่าเกิดขึ้นถูกต้องไหมนี่คือความสุดยอดความคิดของหลาน้อยเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเขาไม่บอกหรอกว่าเขาอยู่ทำไม ในเมื่อทุกสายตาที่หลาน้อยมองพ่อโจบอสโจเชื่อใจ แม่นบ่อย่างน้อยใครจะทำอะไรต้องเกรงใจหลาน้อยเพราะหูยแล้วว่าหลาน้อยกับบอสโจเขาคุยกันพูดคุยกันตลอดพ่อลูก ไม่ใช่ว่าอ้าวบอสโจมาอยู่ใครจะทำตัวยังไงก็ได้ไม่ใช่นี่คือสอดส่องสายตานี่แหละคำว่าสอดส่องสายตาของหลาน้อยนี่แหละ หลาน้อยก็เบิงซอยพอแง่งซอยบอบริหารซอยพอ การที่เขาอยู่ก็อยู่ค้ำตรงนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างน้อยหลายๆท่านอาจจะไม่สบายใจเผื่อมีเหตุการณ์ใช้คำว่าเผื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายๆคนก็ไม่สบายใจเอ้าผู้บริหารวงบ่อยู่เสียจังไหนแม่นบ่ นี่คือสิ่งที่เราคิดเราต้องมองถึงว่าถ้ามันเกิดล่ะถ้าไม่เกิด ก็จบไปดีไปแต่ถ้าเกิดล่ะ ลองคิดเบิงแล้วถ้าหลาอยู่ตรงนี้ซอยงานตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือพ่อก็มองมาอ้าวทั้งพุนหลาน้อยก็อยู่เบิงอยู่เบิงแง่งอยู่ทุกคนก็ซอยเบิงกันแง่งอยู่ใครจะทำอะไรอย่างน้อยเกรงใจหลาน้อยอยู่แหละคนหนึ่งแม่นบ่ถือใจบ่นี่แหละคือความสุดยอดเด็กคนนี้ไม่ค่อยพูดหรอก แต่ไม่ธรรมดาไม่ว่าจะเกณฑ์การคิด ทำบุญทำทานหรืออะไรก็หลายๆอย่างเราหลาน้อยสิมีเหตุและผลของหลาน้อยเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างเด็กคนนี้คิดโดยที่ไม่ต้องพูด อันไหนที่พูดแล้วเสียอันไหนพูดแล้วเกิดดราม่าหลาน้อยเบาๆนี่คือความสุดยอด ประสบการณ์สิ่งที่เกิดขึ้น ผมบอกแล้วว่าคุณติดตามและวิเคราะห์เด็กคนนี้ดีๆ แล้วคุณจะรู้ว่าไม่ธรรมดา บางสิ่งบางอย่างไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่เก่ง นี่แหละคือความสุดยอด พูดเยอะใครบอกว่าเก่ง พูดเยอะไม่เก่งก็มี แมนบอกครับ ไม่พูดใครบอกไม่เก่ง ไม่พูดเก่งก็มี นี่ไงคือความสุดยอด เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา อย่ามองข้าม ผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านเริ่มรู้แล้ว หลาย ๆ ท่านเริ่มเข้ามาหาหลาน้อยว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปเจอเหตุการณ์ดราม่าหลาย ๆ อย่างกับหลาน้อย คุณไม่รอด แต่เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาครับ สุดยอด นี่คือความสุดยอดของเด็กคนนี้ ผมบอกเลยว่าศึกษาดีๆ ผมเบิ่งแล้วอู้นี่คือความคิดของเขา ผมมองแต่แรกแล้วว่าเอ้ย มันไม่ใช่ธรรมดานะ ที่หลาน้อยสิบองสิแม่นว่าครับพี่น้อง เข้าใจหลาย ๆ ท่านบอกว่าเฮ้ยคุณก็ต้องอยู่คุณเป็นไม่ นี่คือความสุดยอด ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาความคิดของเด็กคนนี้ ติดตามให้ดี อีกอย่างหนึ่งครับอย่าลืมครับวันที่หนึ่งครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยครับ ใครที่อยู่ใกล้ไกลสามารถโอนร่วมบุญสร้างบุญกฐินครั้งหนึ่งในชีวิต ครั้งหนึ่งหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งหรือใครไม่เคยทำก็ร่วมทำทำบุญกับนางเอกน้อยทำบุญกับลาน้อยว่าธรรมดาครับพี่น้องนี่คือความสุดยอด ยุ่งกันหลายครับพี่น้องคลิปช่วงท้ายแล้วก็ <laughs> พี่น้องมาเบิงไม่เชื่อมาติดตามก็ยืมก็ให้กำลังใจเด้อหนุ่มวนคนเรนมานี่มาอัดคลิปอยู่ในป่าจังหน่อยก็ยุ่งหลายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เชียร์ให้คือเก่าครับและมื้ออื่นย้ำอีกครั้ง พรุ่งนี้ย้ำอีกครั้งอย่าลืมไปเชียร์ไปกดไลค์กดแชร์ปันวิวซอยหลาหน่อยให้ติดหนึ่งมาแรงภายในหนึ่งวัน ปังปังล้านแตกตลอดไปสู่ตายคือเก่ารักและติดตามกำลังใจหลาน้อยเสมอขอให้ทุกคนที่เขามาติดตามช่องหนุ่มอ้วนคนร้อยเอ็ดของท่านมีแต่ความสุขความเจริญ รวยรวยตลอดไปมีแต่เงินแต่ค่ำอยู่กับหลาน้อยโดนโดนมีแต่เงินแต่ค่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไสกับปลอดภัยนี่แหละครับคือความสุดยอดของ เอฟ ซี หลาน้อยสไตล์ไทยสุดขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยครับ สวัสดีครับผม